ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เจอกับลุงตั่นบ้านนาเนาะ ซึ่งก็วันนี้เนาะ ตั่นก็ได้โอกาสนะครับ ทำคลิปในช่วง กินข้าวเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ช่วงนี้เนาะ ก็มีภารกิจหลายอย่างนะครับ ตอนกลางวันนี้ก็ คือฤดูการทำนานะครับ ก็ไปดำนากันเนาะ ไปโยนข้าวกันนะครับ ก็เลย มีโอกาสที่จะทำคลิปให้กับพี่น้องได้รับชมกันในช่วงเวลานี้เนาะ ก่อนที่จะพักผ่อนกันเนาะ วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็เป็นการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ 8 นะครับ 8 กรกฎาคม 67 นะครับ ซึ่ง งวด วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ชุดเด่นเนาะ ชุดเลขเด่นนี่ก็มา 2 ตัวเนาะ ก็คือมา 0 กับ 5 นะครับ ส่วน ชุด 2 ตัวเนาะ ก็ รอบนี้นะครับก็เข้าตรงๆ เนาะ ก็เข้าล่างนะครับ ถือว่าเข้าตรงนะครับ งวดก่อนนี่เข้าตัวกลับเนาะ เข้าบนนะครับ ก็ถือว่าเข้ามา 2 งวดติดแล้วนะครับ ท่านที่ โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากลุ่มตัวเลขที่เข้าเนี่ยเป็นกลุ่มตัวเลขจาก เลขกำลังวันเนาะ เป็นคู่ข้างหน้าเลยเนาะ ส่วน งวดวันที่ 8 กรกฎาคมเนาะ งวดวันจันทร์เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการ วิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 67 นะครับ กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นจะเอามาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะ ก็ยังเป็นตัวเลข จาก 2 กลุ่มนะครับ ก็คือ กลุ่มสูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับแล้วก็ เลขกำลังวันเนาะซึ่งในแต่ละวันเนาะก็จะ มีเลขกำลังวันที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งสูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับลุงตั่นจะเอามาเฉพาะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์ ในแต่ละงวดนะครับเอามาวางเพื่อเทียบกับ กลุ่มตัวเลขกำลังวันเนาะ มาดู ฝั่งนี้ก่อนเนาะฝั่งเหมือนกัน2ตัวเนาะมาดูผลลัพธ์ว่า ลุงตั่นวิเคราะห์ได้ตัวไหนเนาะแถวที่1เนาะ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้ก็คือ ได้7นะครับ แถวที่2ก็ได้7เช่นกันนะครับ แล้วก็แถวที่3มีได้0นะครับ ทีนี้ก็เอา ผลลัพธ์ ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ7เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น8เนาะส่วนฝั่งนี้เป็น6นะครับ แถวที่2ก็เหมือนกันเนาะเนื่องจากว่าผลลัพธ์เหมือนกันเนาะ ก็เป็น8เนาะแล้วก็เป็น6นะครับฝั่งนี้ ส่วนแถวที่3เนาะ0 0ถัดไปก็เป็น1เนาะส่วนฝั่งนี้ก็เป็น9นะครับ รอบนี้ก็ให้ แค่3แถวเนาะ จะได้ จับชุดง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งเลขกำลังวันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน นะครับ แถวที่1นะก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็แถวที่2ก็เป็นตัวที่มาลองเนาะลองจาก แถวแรกนะครับ ตัวแรกเนาะตัวแรกที่มามากกว่าตัวอื่นนะครับก็คือ9นะครับ แล้วก็8เนาะ8แล้วก็0ตามลำดับนะครับแล้วก็แถวที่2ก็จะมี5เนาะ มี5มี2แล้วก็4สุดท้ายด้วย6เนาะ ก็ได้มาครบเนาะสำหรับฝั่งนี้ ทีนี้มาดูมาเทียบนะครับมาเทียบความเหมือนเนาะก็จะมีตัวที่เหมือนกันเนาะก็จะมี0มี0มี6เนาะมี0มี6มี8นะครับแล้วก็9นะครับก็ สามารถที่จะนำไป วางเป็นเลขเด่นได้เลยนะครับ เด่นก็จะให้อยู่ที่5 6 8 แล้วก็ 9 นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ การจับชุดเนาะก็จะพิจารณาจาก ตัวเลขทั้งสองตารางนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ 48 52 54 56 67 68 69 87 89แล้วก็ 95 เนาะ ทีนี้มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 167 248 456 469 แล้วก็ 652นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับจาก สองตารางนี้นะครับ ก็ได้มา ประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ทั้ง2ตารางนะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงตั่นก็ยังเอากลุ่มตัวเลขกลุ่มที่เคยวิเคราะห์ <coughs> เหมือน หลายงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็คือการใช้ ตัวเลขจากกลุ่ม สูตรเหมือนกัน2ตัวนะครับแล้วก็ กลุ่มเลขกำลังวันนะครับซึ่งตัวเลข2กลุ่มเนี่ย ก็ถือว่ายังเดินเนาะ ผัดกันเข้าผัดกัน สูตรนี้เข้าบ้างเนาะถัดมาก็เป็นสูตรนี้นะครับหรือไม่ก็เข้าทั้งสองนะครับ ก็ถือว่าการเอามาเทียบเนี่ยก็เป็นทางเลือกเนาะในการจับ ตัวเลขทั้งสองกลุ่มมาวาง ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ